ผมจะอยากจะแนะนำว่าเด็กนักเรียนนะนะน่าจะมาทุกอาทิตย์มาชมกัน
ค่ะ
แล้วก็น้องหวานภาษาอังกฤษเรียกว่า sweet
ค่ะ
uh, you are excellent แล้วก็อธิบายแบบดีมากเลย แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็คือเราเป็นมนุษย์ทุกคนเราพี่น้องกันอยู่ที่อ่าอะไรนะทั่วโลกเนี่ย คือเราเป็นมนุษย์แล้วเราก็ต้องรู้ห้าอย่าง คือฉันเป็นใคร Who am I? Where am I? ฉันอยู่ที่ไหน แล้วก็สามเนี่ย what is nature คือธรรมชาติคืออะไร แล้วก็ time ก็คือเวลาคืออะไร กรรม what is karma เราต้องรู้ห้าอย่างในชีวิตเรา ถ้าห้าอย่างนี้เรารู้ปุ๊บเนี่ย แสดงว่า โอ้ เราเป็นคนเนี่ยคือมี benefit แล้ว และมีกำไรแล้วที่มีคนโอเคคือที่ห้าอย่างเนี่ย ถ้าดูจริง ๆ แล้วเนี่ย ตรงนี้หาได้หมดเลยน้องสวีทเมื่อกี้นี้เราให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยห้าอย่างเนี่ยอยู่ที่นี่ Who am I? Where am I? What is nature? What is time? What is karma? อยู่ตรงนี้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้คือจริง ๆ เนี่ย everything is here แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะตรงนั้นนะมีอยู่ดินน้ำลมไฟอากาศ ดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยของเราจะมีห้าดินน้ำลมไฟอากาศ อากาศจะไม่มีตรงนั้น อากาศเนี่ยถ้าเราไม่มีอากาศเนี่ยถ้าเรา touch มันจะไม่มีรู้สึก ถ้ามีอากาศด้วยเนี่ยเราจะรู้สึก นอกนั้นนะมันก็โอเคโอเค แค่นี้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ